สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูงาน ซ่อมระบบไฟฟ้ารถยนต์1คันนะครับ รถมีอาการไฟรั่วจอดค้างคืน แบตหมด สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจเช็คและขั้นตอนการทำงานกันครับ ไปครับ วิธีแรกนะครับ เราจะใช้ไขควงเช็คไฟหรือว่า test lamp เนี่ยมาต่อขั้นกลางระหว่างสายลบของแบตเตอรี่กับขั้วลบของแบตเตอรี่ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีไฟติดอยู่นะครับ วิธีที่2นะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าคลิปแอมป์นะครับ ให้ปรับย่านไปที่ วัดแอมป์นะครับ กระแสตรง
ให้เราตรวจเช็คด้วยการตรวจหาอุปกรณ์เสริมที่ถูกติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอยู่ที่จุดไหนบ้าง
เมื่อเราตรวจเช็คและสงสัยว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่น่าจะเป็นต้นเหตุนะครับ ให้เราลองปิดอุปกรณ์นั้นหรือว่าถอดปลั๊ก ออกจากกันนะครับ เพื่อตัดกระแสไฟลองดูว่าอาการไฟรั่วที่เราตรวจเช็ค ยังอยู่หรือเปล่า
หลังจากตรวจเช็คอุปกรณ์เสริมแล้วไม่พบสาเหตุของไฟรั่ว เราจึงมาตรวจเช็คในระบบไฟเดิมของตัวรถ เพื่อหาสาเหตุโดยการดึงฟิวส์ทีละตัว
หลังจากที่เราเจอแล้วนะครับ เราก็ลองดึงฟิวส์ตัวนี้ดู หลังจากที่เราดึงฟิวส์ตัวนั้นออกนะครับ ไฟจะดับลงทันที
ใส่สายกลับไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ แล้วนำคลิปแอมป์มาวัดการรั่วไหลของกระแสไฟอีกครั้ง หลังจากนั้นให้เรามาดู ตำแหน่งฟิวส์ในตัวที่เราดึง สำหรับคันนี้พบว่า มาจากหน้าปัดวิทยุ
หลังจากที่เจอว่าถอดฟิวส์วิทยุแล้ว อาการไฟรั่วหายนะครับ เราก็ได้มารื้อดูหลังวิทยุต่อ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอสาเหตุละ ในจุดนี้นะครับ มีการช็อตไหม้อยู่ ตอนนี้เสียบฟิวส์ในรถ เสียบปลั๊กทุกอย่างปกตินะครับ แต่มายกฟิวส์ตัวนี้ออก พอเรายกฟิวส์ตัวนี้ออกไฟก็หายรั่วทันที
หลังจากที่เราตรวจพบเจอสาเหตุของไฟรั่วแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราติดเครื่องแล้วก็มีการวัดไดชาร์จ ตอนนี้พบว่าไดชาร์จมีอาการชาร์จน้อยนะครับ
สำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหารถมีอาการไฟรั่ว ก็ลองนำวิธีนี้ไปตรวจเช็คเบื้องต้นกับรถของท่านได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ